นี่ แพ็กเกจใหม่ครับพี่น้อง ไอเดียใหม่ๆครับ จากเจยุพาเพลินครับผม <laughs> เจยุพาเพลินครับ เจ้าของร้านธนินทรฟู้ดโดย cp ครับผม มีความคิดไอเดียใหม่ๆ ไอเดียเก๋ๆนะฮะ หาบรรจุภัณฑ์สวยๆครับ มาใส่ เพื่อคงความสะอาดและน่าซื้อหามากๆครับ เจยุพาเพลินฮะ <laughs> อันนี้เราใส่อะไรบ้างครับ เดี๋ยวให้ชมครับ อันนี้เป็นเครื่องใน เครื่องในซอยพี่น้อง เป็นเครื่องในซอย เครื่องในไก่ อุ้ยสวยงามครับ ซอยแล้วก็บรรจุในกล่องที่สวยงามมากเลยเนาะ นี่ฮะไม่ธรรมดา เจยุมีไอเดียดีๆ แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรครับ หมูเนาะ อันนี้ก็หมูซอย เป็นเนื้ออย่างดีซอยครับ นี่เราทำให้จกตาอยู่แล้วทำให้ดูสะอาดสะอ้านน่ารับประทานมากๆครับ นี่คุณแม่บ้านคุณพ่อบ้านเข้ามาเจอนี่ อยากซื้อหาแน่นอน อันนี้อกไก่ครับผมพี่น้อง โอ้ยน่ารักน่าชังมากเลยบรรจุภัณฑ์ครับ อกไก่เนี่ยอกไก่ครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ
เนื้อสันนอก
เนื้อสันนอกเป็นชิ้นครับ ว้า นี่ไอเดียเก๋ๆไอเดียดีๆเลยครับ จากเจยุ ร้าน cp พวกเราครับ ไม่ธรรมดาครับ ถือว่าไอเดียดีมากเลยเนาะ ทำออกมาแล้วดูดีเหมือนห่อข้าว เหมือนกล่องข้าวครับในกล่องกับข้าวพี่น้อง ราคายังไม่แปะยังไม่แปะราคา นี่เดี๋ยวมีราคาครับ น่ารักมากๆเลยครับ ทำเป็นกล่องเป็นกล่องนี้ครับ แล้วก็ฟิตเนาะเข้าช่องฟิตไว้ กันมาลงแมลงพวกเรา เรื่องความสะอาด เป็นเยี่ยมอยู่แล้วครับ อันนี้เพิ่งจะมาทำล็อตแรกเนาะนะฮะเพราะก่อนหน้านี้ทำไปแล้วขายได้ขายได้ขายดีว่างั้นนะขอพาพี่น้องตกลาวตกไทย ขายได้ครับ ลูกค้าบอกว่าชอบน่ารักดี มาแล้ว เอาครึ่งโลได้เลยไม่ต้องไปตักอีกนี่น่ารักมากๆครับ ไอเดียดีๆจากร้าน cp พวกเราครับ นินทรฟู้ดโดย cp ครับ น่ารักครับพี่น้องนี่ฮะ เป็นกล่องอาหารสดเนาะใช่ไหม เราสามารถที่จะนำไปแช่ อันนี้จะเอาไปแช่ใช่ไหม
แช่ได้
อ๋อนี่ฮะ
เอาเป็นถุงเอาเป็นถุง
สวยงามครับน่ารักน่าชังครับดูครับดูน่ารักตะมุตะมิครับพี่น้อง น่าซื้อครับ มาแล้วอยากน่าซื้อมาอยากแนะนำลูกค้ามานี่เอาเลยเนาะถือไปใส่ถุงไปน่ารักมากครับพี่น้องเนี่ย น่ารักมากเลย อันนี้จะเป็นหมูซอย อันนี้อกไก่ครับผม แล้วก็นี่คุณป้า นี่สวยงามมากเลยนี่เขาทำไปให้ น่ารักน่ารักมากเลยครับนี่ฮะ น่ารักมากเลย อันนี้หมูชิ้นครับเป็นเนื้อชิ้นซอย สวยงามสวยงาม น่ารักมากเลยครับ ต้องใส่ทุกตัวเนาะ เดี๋ยวเราจะ นำใส่ทุกชนิดเลย จะนำใส่กล่อง แล้วก็วางเรียง ไว้ในตู้แช่อย่างดีพี่น้อง น่าซื้อนะป้าเนาะ สวยไหม
แพ็คเลยเนาะ
สวยไหม
สวยจ้ะ
อย่างนี้สวยงามน่าซื้อมากเลย นี่ น่าเลือกซื้อน่าเลือกหาครับพวกเราก็อยากทำให้สะดวก ลูกค้าก็อยากจะได้ความสวยงามบางท่านชอบแบบนี้เนาะชอบแบบสะอาดสะอาดชอบแบบมาแล้วยกขึ้นแพ็คได้เลย น่ารักน่ารักครับผม เนี่ย เป็นไอเดียดีๆนะไอเดียใหม่ๆของร้านพวกเราครับกรินทร์ฟู้ดโดย cp ครับผมเนาะ ไงพี่น้องเนาะ น่ารักไหมครับ น่ารักครับเนี่ยพูดเองตอบเองเออเองพี่น้อง อ่ะ
อันนี้48
ขอบคุณ FC ขอบคุณแฟนเพจทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจพวกเราเนาะ สวัสดีครับ